เคล็ดไม่ลับของการวิเคราะห์คู่แข่งมือใหม่ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ใครที่เป็นมือใหม่แล้วอยากจะเติบโตบนออนไลน์ฟังคลิปนี้ให้ดีนะคะ เราจะต้องวิเคราะห์อะไรบ้างนะคะ ข้อแรกเลย cover page ค่ะ ซึ่ง cover page เปรียบเสมือนแบนเนอร์หรือโฆษณาของเพจเราเลยนะคะ เหมือนโฆษณาป้ายใหญ่ๆ ป้ายหนึ่งเลย เวลาที่ลูกค้าเขาเข้ามาเห็นเขาจะเห็น cover page ของคุณก่อนเลย ดังนั้นเราไปดูคู่แข่งนะคะว่าเขาใช้แบนเนอร์เนี่ย cover page ของเขาเนี่ยปามีอะไรบ้างนะคะ ใส่อะไรเข้าไปบ้าง มีรูปตัวเองไหม มีข้อมูลสินค้าไหม หรือว่า contact อะไรบ้าง เราต้องไปพิจารณาตรงนี้ด้วยนะคะ ข้อ สอง ค่ะ เราต้องไปวิเคราะห์ในเรื่องของเพจค่ะ รูปแบบของเพจว่าเขาใช้แบบไหน background หรือว่าเป็นแบบ luxury นะคะ background ที่เขาใช้เป็นแบบ luxury ไหมเป็นแนวที่แบบ อวตารเป็นแนวที่แบบ advance ที่แบบเหมือนเป็นหนังเหมือนภาพยนตร์นะคะ เวลาที่เขาใช้เกี่ยวกับเพจของเขา บางคนออกแบบที่แบบอุ้ยเหมือนภาพเนี่ยมาจากออกมาจากหนังเลยเหมือนภาพยนตร์เลย หรือว่าเขาใช้แนวแบบ luxury แบบที่ดูพรีเมียมดูแพงนะคะ อาจจะมีถ้าเป็นแบบ luxury ดูแพงเนี่ยอาจจะมีสีทองเสริมเข้าไปอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าเขาใช้เป็นแบบ mood and tone แบบไหน เพจเขาใช้โทนแบบไหนเหมาะกับสินค้าเขาหรือเปล่า เราต้องไปพิจารณาไปวิเคราะห์ตรงนี้ด้วย แล้วในเรื่องของการนะคะ เวลาที่เราออกมาไลฟ์เขาออกมาไลฟ์เนี่ย เวลาที่เพจคู่แข่งของคุณออกมาไลฟ์เขาใช้การพูดแบบไหนนะคะ เป็นการพูดแบบใช้คำหยาบไหม เป็นคำพูดที่แบบจริงจังไหมเสียงดังฟังชัดดุดันแค่ไหนนะคะ รวมถึงในเรื่องของการแต่งกายเขาใส่สูทออกมาไลฟ์ไหมเขาใส่สูทออกมาทำคลิปไหมหรือว่าเขาสลับกันไปมาเขาใช้เทคนิคอะไร ในการที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะปิดการขายได้ทำให้เขามียอดขายได้สูงๆนะคะ ข้อ สาม ค่ะ ในเรื่องของ engagement ค่ะ เราต้องไปสังเกตยอดไลค์ยอดแชร์ ยอดคอมเมนต์ด้วยว่าเพจคู่แข่งคุณเนี่ยมียอดไลค์ยอดแชร์ และการคอมเมนต์การโต้ตอบเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ เราต้องไปพิจารณาตรงนี้ด้วย และสุดท้ายค่ะ เราไปสังเกต top content ของเขาว่าคอนเทนต์เนี้ยมันมียอดไลค์เยอะๆ ยอดคอมเมนต์เยอะๆ เพราะว่าอะไรเขาใช้การยิง ad ไหมหรือว่าเขาใช้เทคนิคในการทำคอนเทนต์ไหมนะคะ ดังนั้นทั้งหมดนี้คือการวิเคราะห์คู่แข่ง ถ้าใครนะคะเป็นมือใหม่ห้ามพลาดในเรื่องนี้เลย แล้วถ้าใครนะคะอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำคอนเทนต์นะคะ ให้เพจของคุณนั้นดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะคะ สนใจนะคะลงทะเบียนมาได้เลยนะคะ at teacher ducky ซึ่งคอร์สเรียนนี้นะคะ ราคาปกติอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าใครสนใจ แอดไลน์มาที่ at teacher ducky แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ